เด็กเฮ้ยอะไรอะ ทำไมมันเดินได้อะมันมีชีวิต โน้ตเขียนว่าอะไรอะ
พวกเขากล่าวว่ามันเป็นแค่จินตนาการของฉัน แต่ฉันสาบานว่าของเล่นกำลังจัดเรียงใหม่ในชั่วข้ามคืนไม่มีใครเชื่อฉัน
เหมือนทุกคนที่ทำงานที่นี่เขากำลังเขียนโน้ตเตือนอยู่นะ ก็กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่Chainarong Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เราอยู่ใน map กล่องสยองขวัญ EP นี้เป็น EP 2 นะครับเราจะไปตะลุยเนื้อเรื่องกันต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ Let's go EP ที่แล้วเราเป็นการบุกรุกบ้านนะครับวันนี้เราจะไปตะลุยโรงงานของเล่นนั่นเองก็เช่นเคยครับเข้ามาในห้องนี้ก็จะมีผู้เล่น1คน2คน3คนแรกก็4คนถ้าใครมาเล่นกับเพื่อนก็เล่นได้แต่วันนี้เราฉายเดี่ยวเหมือนเดิมนั่นเองเข้าไปเลยห้อง1คน
ภูมิใจเสนอกล่องสยองขวัญตอนโรงงานของเล่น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 ให้เสียงภาษาไทยโดย Chainarong Channel ขอยินดีต้อนรับรายการข่าวนี่คือข่าวด่วนที่พวกคุณต้องรู้กับรายการนั่งเขี่ยไข่คุยกับข่าว
อ้าวทำไมภาพทีวีไม่ขึ้นวะหรือใจเย็งๆเน่งมังปิงอ๋ออย่างนี้นี่เอง
โรงงานของเล่นปิดการผลิตอย่างกระทันหันเนื่องจากผมนี่เป็นอย่างที่คาดคิด
ก็ขออภัยอีกรอบนะครับในการอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผมก็เลยต้องรอให้มันแปลก่อน
พวกเขากำลังเตือนผู้ปกครองไม่ให้ลูกของพวกเขามีของเล่นโดยไม่มีการดูแล CEO ของพวกเขาได้หายตัวไปอย่างไม่มีร่องรอย
ตอนนี้ข่าวได้เอารูปของ CEO เจ้าของโรงงานของเล่นขึ้นหน้าจอ
เขาถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่โรงงานก่อนที่จะปิดกระทันหันและสถานที่ที่เขาได้หายไปนั้นยังไม่ทราบถ้ามีเบาะแสเพิ่มเติมก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเครายการข่าวจบไปแล้วไงต่อ เรามีของเล่น1ตัว เราเพิ่งซื้อตัวนี้มาอ๋อเป็นโรงงานผลิตตัวนี้เหรอ เราเพิ่งซื้อมาด้วยอะไรอะ
น่าจะเป็นเพียงผู้ใหญ่เท่านั้นที่ตกใจ
ใช่ตอนนี้เราเด็กอยู่เด็กเฮ้ยอะไรอะ ทำไมมันเดินได้อะมันมีชีวิต ของเล่นเรามีชีวิต What อะไร
ของเล่นกำลังเคลื่อนที่
เชียบหายแล้วของเล่นเดินได้ อะไรเนี่ย เรามาอยู่ข้างนอกใช่ไหมเนี่ย
เราเฝ้าดูของเล่นนี่มานานแล้ว
อ๋อของเล่นหายไปไหน เอาเราเดินหาก่อนนั่นไงอยู่ตรงนั้น
ฉันหวังว่ามันจะอยู่ที่ไหนสักที่ในไม่ช้า
มาอยู่ตรงนี้ไง
ยังคงติดตามของเล่น
คำสั่งมันให้เราเดินตามของเล่นไปก่อนนะครับแต่ไม่รู้มันจะพาเราไปที่ไหนนะ เราเดินไปก่อน มันเป็นตุ๊กตาผีสิงเหรอเป็นของเล่นผีสิงป่ะเนี่ย ทำไมมันเดินได้อะ แต่มันไม่น่าจะเดินไกลขนาดนี้นะถ้าไม่ใช่แบบ ของเล่นผีสิงนะ เอาเรื่องนี้เดินไกลอยู่เนี่ย ไปไหนเนี่ยไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงกล่องใส่ของเล่น ใส่เจ้าตัวเนี้ยตัวที่เราเดินตามอยู่อะ โหเดินไกลเอาเรื่องอยู่เนี่ย ไปไหนนะ เอามันเดินเข้าไปข้างใน เอ้า เรากระโดดข้ามไม่ได้ อึ๊บอ๋อโอเคได้อยู่ มันที่ไหนวะเนี่ย โรงงานเหรอเนี่ยมันมีรถคันนี้ด้วยมันมีรถยกด้วยอ่ะ น่าจะมาโรงงานแล้วแหละผมว่า มันไปตรงนู้นแล้วทางรถตู้ แล้วไงต่อ เฮ้ยประตูมันเข้าไปในประตูอะแล้วเราจะเข้ายังไงอะ ประตูมันเล็ก
มันเข้าไปในภายอาคารนี้
แล้วเราจะเข้ายังไงอะต้องย่อเหรอ มันไม่มีปุ่มย่อ
มาตามมันไปข้างในกันเถอะ
รู้แล้วว่าต้องตามอะแล้วไปทางไหนอะทางนี้ก็ไปไม่ได้อ๋อนี่ไงมันขึ้นแล้ว ทำตามของเล่นที่อยู่ภายในอาคารอ๋อนี่เข้าทางประตูกดค้าง โอเคประตูเปิด
ประตูนั้นล็อกอยู่
ประตูล็อก ไปทางไหนล่ะ
อาจมีทางเข้าด้านหลังไปที่อาคาร
โอเคมันให้เราเข้าไปข้างหลังนะ นี่ไงหาทางเข้าหลัง <coughs> เสียงแหบแล้ว <coughs> เสียงแหบเราต้องไปหาทางเข้าด้านหลังนะโอ้โห ด้านหลังข้างโรงงานนี่มีเพ้นเต็มเลยนะ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดินไปก่อนยังไงมันมีจุด mark อยู่ ประตูนี้แน่นอน กดค้าง ปุ๊บ เราน่าจะได้เข้าแล้วนะโรงงาน โอเคเราน่าจะได้เข้ามาแล้วนะ
โอ้ฉันไม่คาดหวังว่าด้านในจะมีลักษณะเช่นนี้
โรงงานเหมือนเกมอะไรนะ คิดไม่ออก
เราต้องหาของเล่นของเรา
ค้นหาของเล่นของคุณ อ๋อผมนึกออกแล้ว เอ้ยของเล่นสีทอง ขอเก็บก่อนเก็บก่อนมันให้เราเก็บ ฟึบ ได้หนึ่งตัวละ มันให้เราเก็บกี่ตัวทั้งหมด9ตัวเราต้องเก็บทั้งหมด9ตัวตอนนี้เราได้1ตัวแล้วอ๋อผมนึกออกแล้วเหมือนเกมอะไรฮักกี้วอกกี้โรงงานฮักกี้วอกกี้อ่ะ คนเคยดูไหมเคยเล่นไหมเคยเห็นผ่านๆไหมผมว่าโคตรเหมือนเลย ผมเคยเล่นอยู่ไม่รู้ออกเสียงถูกปะนะฮักกี้วอกกี้ขอโทษที
จอห์นมีอะไรบางอย่างผิดปกติกับตุ๊กตาชิ้นใหม่พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะจุดๆๆกำลังเฝ้าดูฉัน
มันคือคำใบ้ปริศนาอะไรหรือเปล่าวะมันบอกว่ากำลังเฝ้าดูฉัน
ค้นหาของเล่นของคุณ
โหตุ๊กตามียังใหญ่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปจุด mark ก่อน อะไรอะ มันได้ทำอะไร
มีโลหะขนาดใหญ่อยู่บนสายพานลำเลียงนี้ถูกปิดกั้นทางมันอาจจะหนักเกินไปที่จะเคลื่อนย้ายด้วยตัวเองเราต้องหากลไกในการเปิดใช้งานสายพานลำเลียง
หากลไกที่ควบคุมสายพานลำเลียงเราต้องหากลไกนะครับในการเปิดสายพาน แล้วกลไกเป็นตรงไหนวะเนี่ย อ๋อได้ไงได้ไง เงาตู้อยู่ตรงนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ มันต้องไปอีกทางนึง ทางไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงออกจากประตูสีแดงไป โอเคไปทางนี้ นี่ไง
นั่นดูเหมือนจะเป็นกลไกสำหรับสายพานลำเลียงนะแต่มันขาดเกียร์บางอย่างพวกเขาอาจจะกระจัดกระจายอยู่รอบๆที่นี่ค้นหาเกียร์ที่หายไป3ชิ้น
ตอนนี้เขาให้เราหาเกียร์นะครับหรือว่าฟันเฟือง ที่หายไป3อันเห็นไหมตัวเขียวๆ เราต้องหาแล้วก็เอามาใส่ที่เครื่องนะเครื่องจะทำงานได้ โอเคเราเดินหาก่อน นั่นไงตรงลูกโป่งแต่เราเดินเข้าไปข้างในก่อนละกันไปเอาข้างในก่อนเจอแล้วชิ้นที่1มาโอเคกดค้างรับมันมาได้แล้ว1ชิ้นนะก่อน ไฟกระพริบน่ากลัวมากเลย โอเคกดค้างได้แล้วชิ้นที่2ชิ้นที่3อยู่ตรงนี้ กดค้างได้แล้วครบ3ชิ้น
เรามีเกียร์ทั้งหมดมาวางกันเถอะ
เขาเรียกเกียร์เหรอไม่ได้เรียกฟันเฟืองเหรอ อะไรอะใส่เกียร์ที่ขาดหายไปลงในกลไก3ชิ้น กดที่ สีเขียวแล้วก็กดค้างนะมันก็จะใส่ให้เองอัตโนมัติ ชิ้นที่2สำเร็จแล้วก็มาชิ้นที่3โอเค
เอาละเส้นทางเปิดแล้ว ดำเนินต่อบนเส้นทาง
โอเคตอนนี้เส้นทางลำเลียงเราเปิดแล้วนะครับ เราต้องหาตุ๊กตาสีทองด้วยนะไม่ใช่ตุ๊กตาดิของเล่น เดินไปนะลำเลียงเปิดแล้ว
สวัสดีพี่หมี
จะมีอะไรหลังพี่หมีไหมไม่มีของเล่นสีทองไม่มีนะ โอ้โอ้โอ้ติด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  ไปเดินไป ตรงนี้ไม่มีอะไร ลำเลียงเปิดแล้วนั่นไงมาร์ค โดดข้ามไปก่อน
นี่คือของเล่นของเรา
เฮ้ยนั่นไงของเล่นเราอะมันเดินเข้าไปในช่องอะช่องอะไรอะ
ช่องคลอดหรือเปล่าเฮ้ยบ้าหรือเปล่าช่องคลอดอะไรอยู่ตรงนี้มันเข้าไปในช่องระบายอากาศนี้ เราต้องติดตามมัน
ตอนนี้ของเล่นมันเดินเข้าไปในช่องระบายอากาศนะเราต้องตามมันไป
ทำตามของเล่นภายในช่องระบายอากาศ
ตรงชั้นนี้ตุ๊กตาเต็มเลยนะอันนี้คือตุ๊กตาอะไรอะลิงเหรอ อันนี้มันลิงที่เรายิงแล้วมันจะตีฉิงใช่ไหม ที่เรายิงโดนอะแป้ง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 แล้วลิงจะตีฉิงอะใช่เลยอันนี้คืออะไรอะ อ๋อกระดาษโน้ตเขียนว่าอะไรอะ
พวกเขากล่าวว่ามันเป็นแค่จินตนาการของฉันแต่ฉันสาบานว่าของเล่นกำลังจัดเรียงใหม่ในชั่วข้ามคืนไม่มีใครเชื่อฉัน
เหมือนทุกคนที่ทำงานที่นี่เขากำลังเขียนโน้ตเตือนอยู่นะ กำลังเตือนทุกคนแต่ไม่มีใครเชื่อเขาไง โอเคอะไรอะตามหาของเล่นภายในช่องระบายอากาศโอเคเราต้องไปในช่องระบายอากาศนะเจอพี่หมีตัวใหญ่อีกแล้ว โอเคเดินตรงไปนั่นไง mark เราต้องเดินไปตรง mark นะแล้วของเล่นเต็มนี่ไงสีทอง กดค้างโอเคแล้วได้มา2ชิ้นแล้วนะเป็น map ที่ใหญ่อยู่นะผมว่า มีตุ๊กตาผู้หญิงด้วยตุ๊กตา ลูกตาเป็นกระดุมผมสีส้ม แอบหลอนอยู่เนี่ย
ช่องระบายอากาศปิด
อ้าว แต่จะเข้ายังไงอะ
บางทีมันอาจจะเปิดเฉพาะสำหรับของเล่นเท่านั้น
อ๋อเปิดเฉพาะจังหวะเอ้ยอะไรวะโอ้ตกใจหมดเลยมันอยู่ดีก็มาโผล่หน้าตัวนี้อ๋อเป็นเครื่องกลไก
ฉันคิดว่าเราสามารถเปิดใช้งานเครื่องทำของเล่นเพื่อเปิดช่องระบายอากาศอีกครั้ง
ตอนนี้เราต้องหาวิธีเปิดเครื่องนะ
เปิดเครื่องทำของเล่น
โอเคเราต้องนู่นไงที่มัน mark อยู่ เจอพี่หมีเยอะอยู่นะ ไปยังไงนี่ไงตุ๊กตาสีทอง กดค้าง ได้แล้วมา3ตัวตรงนั้นมีอะไรไหม ระหว่างที่เราเล่นนะครับเราต้องหาของเล่นสีทองไปด้วยนะเก็บครบ9ตัวมันน่าจะเอาไปแลกของรางวัลหรือว่าแลกเป็นไอเทม ได้นะตรงล็อบบี้ เดี๋ยวเราไปตรงเครื่องที่มัน mark ให้เราก่อนนะ
ที่นี่มันมืดมากมันเป็นโรงงานร้าง ฉันเข้ามาได้ยังไง นี่ฉันเข้ามาคนเดียวโดยไม่บอกใคร พ่อแม่ฉันจะตามหาฉันเจอหรือไม่ถ้าฉันหายไปนาน
โอเคกดค้างโยกลงมานะ เห็นไหมมีอะไรไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเหมือนเครื่องมันไม่ทำงานอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ใช่ดิไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราต้องทำไงต่ออ่ะ
ฉันคิดว่าเครื่องกำลังขาดพลังงาน
อ๋อตัวเครื่องไม่มีไฟ เราต้องหาไฟเนี่ยตาม สายสีแดงไปน่าจะอยู่ข้างบนนะ
ถ้าเราไปตามสายสีแดงเราอาจจะเจอเครื่องพลังงานก็ได้ ดูเหมือนว่าเราต้องไปหาบันไดที่นำขึ้นไปที่นั่น
โอเคเราต้องหาบันไดขึ้นไปชั้นบนนะ แล้วบันไดมีตรงไหนล่ะ ทางนี้หรือเปล่า อ๋อมันอยู่ข้างบนโน่นเลยมาร์คเราต้องหาบันได หาบันไดมาพาดแล้วก็ปีนขึ้นเหรอ แล้วมันจะขึ้นไปชั้นบนยังไง ทางนี้กระโดดขึ้นไปเหรอ ไม่ได้ มันไม่ให้เราเข้าไป เราต้องไปหาบันไดทางโน้น บันไดตรงนี้มีเปล่า น่าจะไม่มีนะ โอเคแล้วกลับไปที่เดิมก่อนมันอยู่ข้างบนน่ะ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มีบันไดไหม ทางนี้ขึ้นได้หรือเปล่า มาร์กว่าที่ขึ้นมันอยู่ข้างบนทางเนี้ยมันอยู่ข้างบนอ๋อตอนไม่มีบันไดไง เฮ้อ เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
ขึ้นบันไดไปได้ยังไงเพราะฉันหาบันไดไม่เจอเลยสักอัน
ทางนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะไม่มีทาง ไม่มีเลย หรือว่าเราโง่ เราโง่เองแหละ <laughs> บันไดจ้าบันไดอยู่ตรงไหน มันน่าจะอยู่ข้างในแหละผมว่าและบันไดอยู่ตรงไหนจ้าบันไดจ๋ามาหาฉันทีบันไดมันจะเดินมาได้ยังไงเราต้องเดินไปหาบันไดสิ หาไม่เจอเลยเนี่ย สายไฟหรือว่าเราต้องปีนสายไฟขึ้นไปไม่ใช่อ๋อนี่ไงมันอยู่ตรงนี้บันไดอะ โอ้โห แล้วเดินไปข้างนอกเลยนะไม่เดินมาตรงนี้ด้วยนะ ถ้ามาตรงนี้ก็จบแล้ว บันไดโคตรชันเลย โอเคเรามาชั้นบนแล้ว เดินไป เดี๋ยวต้องเดินไปทางนี้สิเราผิดทางแล้วไงมาร์ค
ผู้พลังงานฉันกำลังเดินไปหานะจ๊ะ ช่วยเปิดไฟกันช่วยเปิดกระแสไฟฉันทีฉันจะเปิดเครื่องทำของเล่น ฉันจะไปเอาของเล่นของฉันคืนมา
ตอนนี้ไฟกำลังโหลดนะครับ เห็นไหม25 29 30น่าจะต้อง 100% นั่นไงของเล่นสีทอง ได้มาแล้ว3ชิ้น ตอนนี้ 67% แล้วตรงนี้มีอะไรไหมเราสำรวจรอบๆระหว่างรอไฟ 100% ก่อนนะ
เอาละมาเริ่มเครื่องกันเลย
ตอนนี้เครื่องปั่นไฟได้ 100% แล้วนะแล้วเราจะลงไป
เปิดเครื่องทำของเล่น
โอเคกระโดดลงไปข้างล่างกระโดดได้ไหม
โอเค
ขาดีนะขาไม่หัก กดค้าง แล้วก็โยกมันลงมาเอ้า ไม่เห็นเครื่องมันทำงานเลย ออกมาแล้ว
ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มขึ้น
โอเคเริ่มขึ้นสักที
รอจนกว่าของเล่นจะทำ
มันเหมือนเลยนะผมว่ามันเหมือนโรงงานฮักกี้วอกกี้เลยนะนี่ของเล่นมาแล้ว ตัวสีขาวนี่ยังน่าจะยังไม่ได้ทำสีนะ โอเคเดินตามมันไปอันนี้มีแต่หมานำทางนะแต่อันนี้ ของเล่นนำทาง <laughs> ของเล่นนำทาง ชีวิตของฉันก็มีแต่ของเล่นนำทาง นี่ไงพ่นสี สีมันของเราเลย เลยเคลื่อนตัวช้าด้วย รีบๆไปหน่อยได้ไหม โอ้โหกว่าจะถึงท่อระบายอากาศ เราไปตัดหน้ามันก่อนเลยกัน มาเร็วมาเร็ว รออยู่ โหเคลื่อนตัวช้าซะเหลือเกิน โอเคมันกำลังไปแล้วจะถึงแล้ว เปิดแล้ว ยังไม่เปิด
หวังว่าประตูระบายอากาศจะเปิดแล้ว
จะเปิดหรือไม่เปิด ไม่เปิดกลับบ้านแล้วนะโอเคประตูเปิดแล้วนะ
โอเคมาติดตามของเล่นกันเถอะ
โอเคเราเดินเข้าไปเลย โอเคเข้ามาที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อ อุ้ยทุกคนเราเข้ามาในช่องระบายอากาศแล้วนะ มือเต๋อๆเลยเหมือนช่องแอร์เลย เราเดินเข้าไปก่อน ไม่รู้ข้างในจะมีอะไรบ้าง แล้วของเล่นตัวเมื่อกี้ไปไหนอะหายไปแล้วอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย คืออะไรอะ
พวกเราอยู่ที่ไหน นี่คือการกำจัดขยะหรือไม่
เราตกมาเหรอ อันนี้คือกองขยะนะอ๋อเราตกมาจากท่อนี่ไง มันมีรูอยู่เมื่อกี้เราตกมา แล้วเราจะออกยังไง ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย หาก่อนนะ มีอะไรไหม ก็ได้เสียงทอง นี่ไงของเล่นสีทอง โอเคกดค้างเราได้มาแล้ว5ตัวนะ เหลืออีก4ตัว อันนี้คืออะไรโน้ตกระดาษอีกแล้ว
ออกไปในขณะที่คุณยังสามารถจุดเสียงจุดๆการคิดจังหวะจุดๆมันทำให้คุณโกรธ
บางทีมันก็แปลให้เราแบบงงๆนะแบบมันสื่อถึงอะไรอย่างน้อยก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยมันก็แปลให้เราอยู่โอเคมันก็ยังแบบหาปริศนาได้ง่ายขึ้น
หาทางออกจากโรงกำจัดขยะ
มีแต่ห้องมืดๆกับไฟสีแดงๆและก็แฟลชโทรศัพท์ ห้องนี้เหรอ ออกไม่ได้ เอ้า ออกทางไหนวะ ประตูที่ออกไม่ได้อะอ๋อเดินเข้าไปข้างใน ขยะเยอะมากเลยนี่ไงมาร์ค แล้วไงต่อ เดินไปที่จุด อ๋อนี่ไงลูกศร เนี่ย เฮ้ย อะไรอะ มันคือตัวอะไรอะ ของเล่นน่ากลัว เหมือนของเล่นของเราอะแต่มันตัวใหญ่แล้วมันก็น่ากลัว เหมือนร่างกำลังพังอะ
สิ่งนั้นคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ก็มาด้วยกันเนี่ยไม่รู้
ห้องเก็บของนั่นควรนำไปสู่ทางออก
นี่คือทางออกเหรอ นี่ไง
หาทางออกจากห้องเก็บของ ดูเหมือนว่าประตูทางออกจะถูกปิด
อ้าว ทำไงต่ออะ
แต่มีเครื่องหมายสีเขียวแปลกๆบนพื้น
ใช่มันแปลกอย่าบอกนะเราต้องผลักไอ้รถเข็นนี่มา น่าจะใช่
ถ้าเราผลิตรถเข็น
ผลิตอะไรอะ
ถ้าเราผลักรถเข็นไปที่จุดสีเขียวประตูทางออกจะเปิดขึ้น
เอ๋อะไรวะ เฮ้ย อย่าบอกนะ
เฮ้ยมันมาแล้วฉันมาแล้วฉันเห็นมนุษย์คนหนึ่งที่แอบเข้ามาในโรงงานโอ้ไม่เราต้องแน่ใจว่าเราไม่ถูกมองโดยหุ่นยนต์ตัวนี้ดันรถเข็นไปที่เครื่องหมายสีเขียวนี่ไง
ตุ๊กตาสีทอง โอเคได้แล้วตัวที่ 7 เหลืออีก 2 ขออภัยด้วยนะครับเสียงช่วงนี้ก็จะหายไปนะครับเพราะติดลิขสิทธิ์ผมเลยมาพากย์ใหม่แต่ไงรถเข็นแต่เราต้องไปที่รถเข็นนะครับเพื่อจะผลักรถเข็นไปที่จุดสีเขียวนะ แต่ตอนนี้มันจะเห็นเราไหม ไม่น่าจะเห็นนะ โอเคไป เราที่รถเข็นก่อนนี่ไงตัวที่ 8 โอเคแล้วได้ 8 ตัวแล้วเหลืออีก 1 ตัวเดี๋ยวเราไปลากรถเข็นก่อนนะ กดคลิกนะกดคลิกค้างแล้วก็มันจะดันไปเองนะ
เราค่อยๆดันรถเข็นไปนะเราไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าหุ่นยนต์ที่ร่างพังนั้นมันจะได้ยินเสียงรากไหมตอนนี้รู้สึกโคตรระแวงเลยไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ และเราไม่รู้ด้วยมันจะมาหาเราตอนไหนนาทีนี้ยังอีกไกลเพราะฉันดันรถเข็นรถเข็นรถเข็น
โคตรระแวงเลยตอนนี้มันอยู่ตรงไหน ไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนกันแน่ อัวรู้นะว่ารือนั้นร้องเพลงกบเกลื่อนในความกลัวไม่จริงไม่กลัวเลยสักนิด ไม่กลัวเลย โน้ตอะไรอะไหนลองกดค้างดูสิ อ่านว่าอะไรอะ
ฉันเห็นหนึ่งในหุ่นยนต์เคลื่อนที่ด้วยตัวเองแค่กระตุกแต่เขาก็มองตรงมาที่ฉัน
ผมว่าคนที่โน้ตไว้นี่น่าจะโดนจัดการหมดแล้วนะเหลือไว้เพียงกระดาษที่โน้ตไว้ โอเคมีไหม โอเคไปต่อนะลากดันไปต่อ ไปยาวไป ค่อยๆไป มีอะไรไหมเนี่ย มีอะไรไหม หาชึบ ไม่มี โอเค เฮ้ยยังไงไฟกระพริบ มันเดินอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหม ตรงหมีตัวใหญ่อะ แต่เราดันไปก่อนนะ
เราไม่รู้เลยว่าถ้าเราดันรถเข็นไปถึงตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นอะไรกับเราบ้างรถเข็นคันนี้ฉันรู้สึกว่าหนักจริงๆมันเข็นได้ทีละนิดละนิดละนิดแล้วเมื่อไหร่ฉันจะถึงเนี่ย ไปดันไป โอ้ย
แล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยเฮ้ยมันเดินผ่านไปแล้วเมื่อกี้ โคตรลุ้นเลยจะถึงมันอยู่แล้วไป ยาวไปหยุดก่อนหยุดก่อน ให้มันเดินไปก่อน ยังไงไฟแดง ลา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 โอ้โหมันอารมณ์ดีด้วยนะมันร้องเพลงนะรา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  มันอารมณ์ดีนะแต่เราอารมณ์ระหวาดระแวงไง ไปดันไป เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วไปเดินไปเดินไปเฮ้ยเปิดแฟลชเฮ้ยปิดปิดก่อนไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวมันก็จับได้หรอก เคลียร์แอปก่อนนะ เราว่าจะให้มันไปก่อน ถ้าเราไปโดนเซ็นเซอร์สีแดงมันเราน่าจะโดนจับได้นะหรือว่าโดน jump scare นั่นเอง
ฉันค่อยๆดันไป ดันไป ไม่ให้แกรู้ตัวฉันจะหลบอยู่หลังรถเข็นนี่แหละ
ลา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  ลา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 
อารมณ์ดีจังเลยนะไอ้เจ้าหุ่นยนต์อารมณ์ดีแบบนี้ไม่น่าทำร้ายคนได้นะเฮ้ยมันมาแล้วหลบก่อนเฮ้ย เกือบโดนแล้วเซ็นเซอร์สีแดง โอ้ยค่อยๆไปเร็ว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  กระดึบไปกระดึบ ลากยาวนั่นไปเลยไปมันกลับมาแล้วว้า
ฉันเจอตัวแกแล้ว
ไหนรถเข็นอะ อ๋อนั่นไงยังอยู่ที่เดิม โอเคเราไม่ได้เริ่มใหม่ มันก็ได้อยู่สิโอเคไปเลยที่รถเข็น เฮ้ยมันกลับมาแล้ว มันเดินเลยไปแล้ว ลากเลยลากยาวเลย ดัน ดันเฮ้ยมันกลับมาแล้วโอ้ยเกือบแล้ว แอบก่อน มันเดินไปแล้ว นั่นเลยลากยาวเลยลากยาว ลากยาวอะไรลากยาว ลิ้นพันแล้วไป ไป ไปแอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวมันเดินย้อนกลับมา เรียบร้อยและระยะทางโคตรไกลเลยนะ แบบไม่ได้ลากใกล้ๆเลยนะหลบก่อนให้มันเดินผ่านไปก่อน อย่าเราโดน jump scare อีก โอเคดันไป เลี้ยวโค้งแล้วใกล้ถึงแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยมันใกล้มาแล้ว <laughs> เร็ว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  ถอยหลังมาก่อน เดี๋ยวเราไปโดนเซ็นเซอร์มัน ดันเลยดันเลยเร็ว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 จะถึงแล้ว ไปดันไปนู่นจุดสีเขียวตรงนู้น ไกลแล้วไกลแล้วนิดเดียว นิดเดียว
ฉันไปก่อนนะไอ้เจ้าหุ่นยนต์ร่างพังแกไม่มีทางจับฉันได้หรอกไปก่อนนะ bye bye
มันเดินไปเส้นตรงนะครับเดินไปกลับ ถ้าเราไปโดนเซ็นเซอร์มันก็จะโดน jump scare แต่ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะ ใกล้จุดสีเขียวลากยาวเลยดันเลย ไปดันไป นิดเดียว นิดเดียว โอเคถึงยังได้แล้ว นั่นไงมันกำลังส่งคลื่นไปที่เบเกอร์นะเพื่อเปิดประตู ไปก่อนนะเจ้าหุ่นยนต์ ไปแล้วเปิดแฟลชก่อน
โอ้ไปกันเถอะเถอะ
เถอะสองรอบเลยวะมันน่าจะจบแล้วนะเราเดินขึ้นไปบันไดก่อน ทางออกน่าจะอยู่ข้างบนนะผมว่า
ดำเนินต่อผ่านทางออก
ข้างล่างมีอะไรไหม ไม่มี มันไม่น่าจะตามมาแล้วนะแต่เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เฮ้ยนั่นแหละ ของเล่นเรานี่ ใช่ไหมของเล่นเรา
นี่คือของเล่นของเรา
แล้วมันไปไหนอะ ตกลงจบอย่างเนี้ย ฮะ แสงอะไรอะเฮ้ย แล้ว มันเดินเข้ามาใกล้แล้วอะ มันกลับมาแล้วมาหลบหนีผ่านช่องระบายอากาศกัน
คือเราต้องหนีมันใช่ไหม
ชิปแล้ว
ช่องระบายอากาศอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง ซ้ายมือ เข้าไป มันเดินตามมาแล้วหนีเร็ว มันตามมาแล้ว <laughs> ใจเย็นนะพี่ใจเย็นโหเราเดินโคตรเร็วอะ ไป ทางออกไกลไปเนี่ย เดี๋ยวซ้าย ตามมาไหม โอ้โหมันตามมาแล้วโอ้โหมันวาร์ปด้วยเร็ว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  มันวิ่งเร็วมากเลย จะถึงเราแล้ว <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวเองทางออกนี่ทางออก อุ้ยประตูปิด นี่คือเรารอดแล้วเหรอ แล้วไงต่อ
เราสามารถเปิดใช้งานกับดักหรือหลบหนีผ่านประตูได้
แล้วไงต่อ
แต่มันมีเวลาน้อย
มีเวลาน้อย อ๋อมันมีเวลาจับอยู่ข้างบนนี่ไงกดค้างหนี เปิดประตู จบแล้วจบแล้วคือเราผ่านแล้ว
ไม่มีสต็อกสิ้นสุดคุณหนีออกจากโรงงานที่ถูกทิ้งร้างก่อนจะเปลี่ยนเป็นของเล่นด้วยตัวของคุณเอง
เย้เราจบเนื้อเรื่องโรงงานของเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งหน้าจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Chainarong Channel เลยครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เฮ้อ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 